ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำรองสหายหลายคน วันนี้ยายก็ซื้อนมมาให้บุญรอดเนาะ นมกับแพมเพิร์สค่ะ จะมาให้บุญรอด ปิดนะนี่นี่ ปิด โอ้บุญรอดนอนอยู่ค่ะ ฮะ
อืมถึกนอน
ลมมาให้บุญรอด นมกับแพมเพิร์ส
ก็เลยปฏิทินนั้น
ปฏิทินออกดู
อ่าซื้อเบอร์น้อยมาอีก
น้อยไปสามคนเบอร์ใหญ่เขาบอกเลยใต้เบิ้งนะ
โอ้ยนะแม่ไปเบิ่งดูสองเอกนะแม่มันก็ยังน้อยอยู่นะ
อืม
มีแต่มันสิใส่สามเอกพู้นแหล้ว นี่เห็นไหมยาย นี่ยังน้อยเลยนี่ เห็นบ่เลยสองเอกนี่อันนั้นเก้าเอกเดียว
เราเอาไปคืนเขาก็ได้ตัว
เออ
คำเขาบอกว่าเอาไปคืนก็ได้
เออ เอาสองเอก เอ็ก เอ็ก แอล
สิบสาม
อันนี้มันเอ็ก แอล ซื่อๆนี่
อันไหน
เอ็ก แอล ซื่อๆนี่ เอ็ก แอล นี่ เอ็ก เอ็ก แอล นี่แต่นี่ก็ยังน้อยอยู่นี่
มันก็คือใหญ่อยู่ฉบักอันนี้
โอ้ย ก็รูปเนาะ
เอาอีตาย
เจ้าก็ได้
โอ้ยจะได้ค่ะมันเอา
รูปในนี่กับอันกระโตหลานกระของน่ะแม่
ต้องเอาต้องเอาเอ็ก เอ็ก แอล ใช่ไหม
เอ ออันนี้มัน X ตัวเดียวยาย
อีตานั่นก็บอกว่าใหญ่สุดแล้วยาย
โอ้ใหญ่สุดในร้านเรามีสำนีละมั้ง
ซื้อมาผิดแล้วกู เออไม่เอ็นเลยสะเอาไปคืน
อืม เอาเราบอกว่าเอาไปคืนแล้วก็เอาไปคืนแล้วเนาะ
เราบอกว่าให้เอามาคืนก็ได้
อืม
เอ็ก เอ็ก แอล
แต่ว่าถ้าถ้าไม่ไปฉีกเขานะ
เออ มันก็บ่จีกแล้วเนาะมันใส่บ่ได้สิเป็นหยังล่ะแม่
ไม่ฉีก เอาใส่ไปใส่ไป สิไปเก็บแล้วนี่
เอ็ก แอล เบอร์สิบสามเลย
อืม งวดมาไม่แต่
อันนี้มัน X เอ็ก
สิ
แอล สี่สอง
สิถามเบิ่งเขาเจ้าว่ามี สาม เอ็กซ์ บ่ เอ็ก เอ็ก แอล
นมมันนั่นที
เอ้ยปวดออกยังหัน
โอ้ยสังกีว่ามันแต่สิไปใส่อีกจังดอก
ป้าที่โธมึงว่ากูเป็นเพื่อสร้างจริงจริง นางคืออยู่ถึงเติบจังหวัดใช่
เมียนบ่เฮ้ย
โอ้ นึกว่าอะไร
บุญรอดนอน ถ้าเขาโชว์เดียวเดียวไปสั่งทำละกินเดียว
กินเมาเลย
ซื้อมาผิดเบอร์น้อยค่ะ เบอร์น้อย เดี๋ยวจะให้น้าตาย เดี๋ยวจะให้น้าตายอ่า ซื้อก็ได้ เอาขอกินข้าว เอาข้าวสวน เอาถ้วยสกปรกเลยวะ ถ้วยนี้ดีกว่า อืม ไปกินข้าวกินข้าวสวนนะเป็น อืม อืม โอเค อืมข้าวสวยมากิน อืมไปเรียนร้อนนำข่าวเด้ โอ้ คนนี้อย่างวะ ตัวเองไม่ได้กินมึนเหมือนเขาเลยเสือกเนาะ เสือกเท่ๆตาถานี่ก็ได้ อ๊บ เดี๋ยวยายเก็บเสื้อผ้ากันนะคะ เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แห้งหรือยัง เสื้อนี่ทำไมมันสีแดงอ่ะ โอ้ติดแล้วบ่ได้ สงสัยมันไปตกตะเก็ดใส่สีแดงอ่ะ
มันมีแซลมอน แล้วก็สั่งเขามาให้ คนมีคน ซอยมีเมียแต่เนาะซอยสามดิ มันมีใคร
ช่างเขายังไม่ได้กลับเลย ฮะ เขาไปเอาช่าง เฮ็ดทุ่มหนึ่งคุณบ่ช่างเมื่อ บ่ อ้ำ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เชื่ออันนั้นค่อยเอาเมื่อละบ่ ถ้วยค่อยเจ้าเจิดเมื่อละบ่ กลับบ้านกลับบ้านมืดแล้ว คิดฮอดเมียละฮะ โหเบิ่งแน่ช่างอยู่สูงกระโดด เจ็บภาระเลย เก็บสัพพละช่าง อืม อืมแน่นอนเลย พักนี้มุงแล้วค่ะ เหลือชิ้นนั้นพรุ่งนี้ก็มามุงอีกก็จบข่าว ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยาย ยังไม่หมดค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยายด้วยค่ะ